ฮะ จะให้สาวอะไรให้สองพันถ้าเกิดร้องสาวเพชรบุรี สาวเพชรบุรีด้วย นม ทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจ วัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี ขอบคุณครับเออ ถ้าสาวเพชรบุรีเป็นยืนเคารพธงชาติเลยแม่ ฮะผอ.กนิกาอยู่ไหน อะไรนะกนิกาอยู่ตราดวันนี้ไม่ได้มา อ่าอ่านคลิปให้เขาหน่อยอ่ะ อ่ะพร้อมห้าสี่สาม สอง กัน นิกา อยู่ไหน หัวแม่ทำไมไม่กดถ่ายตอนแรกอะ โอ้โหมันขัดฟิลเนี่ย อ่ะพร้อมนะพร้อมนะอ่ะห้าสี่สามกัน นิกา อยู่ไหน หัวใจ พี่คร่ำครวญหา เลิกประชุมแล้วกลับมานะจ๊ะที่รัก ขยันประชุมเหลือเกินคนนี้ประชุมเก่ง อ่ะ เพลงช้าอย่าหวงเลยผอ อ๋อขอเพลงหวง ดัชนีฉายลายมาเพิ่ม โอ้โหดัชนีฉายลาย นามนี้อยู่กลางดวงใจพี่ดวงเดียว สงขลาแดนป่าดงพงเปลี่ยวพี่ยังเที่ยวซอกซอนหาบางอ่อนแม่ดัชนี จำได้แค่นี้ฮะนะ ขอบคุณนะมาเดี๋ยวขอดื่มน้ำสักนิดนึงนะโบ แม่ หวง หวงหวงนะพี่หวงรู้หรือเปล่า พอแล้วฮะพอของปากของคอ นะ